สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการปลูกผักชีหน้าฝน มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ปลูกยังไงไม่ให้เขาเลื้อย ให้ต้นแข็งแรง ให้ต้นอ้วน ต้นเตี้ย ต้นไม่สูงไม่ยืด มาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เมล็ดผักชีเนี่ยที่เราจะปลูก หลายคนก็ยังปลูกไม่ขึ้น ป้ากิ๊กก็แจกไปแจกจนหมดไปไปไม่รู้กี่ซองกี่ซองแล้วนะคะ ซองนี้ห้าร้อยกรัมค่ะ ซื้อมาก็ไม่ได้เอามาขายแจก เอฟ ซี ไปเหลือนิดเดียว เดี๋ยวจะไปซื้ออีกละ เนี่ยค่ะ แจกแต่ละคนนะป้ากิ๊กก็แจกไปเยอะพอสมควรนะ พอได้ไปจะปลูกนะ เราเอาไปแช่น้ำ บางคนก็ถามมาว่าทำไมสีชมพูเนี่ย มันเป็นทำไมเมล็ดผักชีผักชีมีสีชมพูแล้วที่จากตลาดทำไมมีสี เป็นสีน้ำตาล ไอ้สีน้ำตาลก็คือเมล็ดผักชีที่เขาเอาไว้กินค่ะ ตามร้านโชห่วยที่เขาซื้อมาขาย เอาไว้หมักหมู เอาไว้ทำพริกแกงนะคะ อันนั้นเอามาปลูกไม่ได้ไม่งอก เพราะว่าก็ผ่านการตากการอบจนแห้งมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอามาแช่ยังไงก็ไม่งอกค่ะ อบจนแห้งจนตายหมดละ ถ้าจะให้งอกจะต้องไปซื้อเมล็ดผักชีอย่างนี้คนเขาไม่กินกันเพราะว่าเคลือบด้วยนะอันนี้ก็สารไล่แมลงกันมอดกันแมลงกันมากินมาเจาะนะคะ กันความเสียหาย แต่ชื่ออะไรป้ากิ๊กก็ไม่รู้ แต่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกยี่ห้อนะคะ ถ้าเรากลัวว่าเออเป็นเป็นสารเคมีอะไรเราก็เอามาล้างน้ำที่จริงจะแช่ต้องล้างอยู่แล้วล่ะเอาใส่ไปในถ้วยแล้วก็เอาน้ำใส่จะน้ำจะออกมาเป็นสีชมพูแล้วก็รินทิ้ง แล้วก็เติมน้ำเข้าไปก็สัก สามสี่ ครั้งนะคะ อาจจะเหลือติดอยู่นิดหน่อยก็แช่ต่อเลย แช่ไว้หนึ่งคืนเช้ามาก็มาห่อผ้า ทีนี้เคล็ดลับมันมีอยู่นิดเดียวค่ะ ไม่ใช่ว่าห่อแล้วคือจบเลยนะ ไม่ใช่นะคะ เราห่อผ้าเสร็จแล้ว ไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เอาเอาผ้าเกษตรดำๆนี่กันแล้วกัน สมมติว่าห่อนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ถ้วยใส่ชามใส่กล่องแล้วก็ปิดไว้ ปิดเพื่อกันเมล็ดเข้าแห้งนะ กล่องทึบๆก็ได้ ถ้วยชามธรรมดา แล้วก็เอาอะไรครอบไว้ พอหนึ่งคืนผ่านไปอีก แล้วก็มาเปิดออก แล้วก็เอาห่อผ้าเนี่ยค่ะไปจุ่มน้ำ จุ่มเพื่อให้ความชื้น ในเมล็ดเขามีความชื้น ถ้าเขาแห้งแล้วก็จะงอกช้า พอเขาชื้นนะ เหมือนเราไปรดน้ำให้เขา เราก็สะบัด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  หรือไม่ก็บีบบีบบีบเบาๆ เอาน้ำออกหมด แล้วก็เอาไปไว้เหมือนเดิม ชามครอบไว้ ทำอย่างนี้ทุกคืนนะคะ แต่ละคืนผ่านไปสักสองคืนค่อยเปิดดูนะ สองคืนเปิดดู ยังไม่เห็นราก เอาไว้เหมือนเดิมอีกมัดไว้ เอายางรัดไว้เหมือนเดิม ก็เอากลับไปไว้อีก จุ่มน้ำสะบัดสะบัดสะบัดบีบเบาๆ เอาน้ำออก
จุ่มน้ำวันละครั้งเดียว
สะบัด นะ วันละหนึ่งครั้งแค่นั้นนะน้ำไม่ต้องจุ่มเช้าจุ่มเย็นนะ เดี๋ยวเน่า เอาครั้งเดียว แล้วก็เอาไปไว้ เราก็มาเปิดดูสามวันสี่วันห้าวันอันนี้แล้วแต่อากาศแต่ละท้องที่อาจจะไม่เหมือนกันเมล็ดพันธุ์ได้ไปจากป้ากิ๊กก็จริงแต่ไม่ใช่ว่ากำหนดเป๊ะๆว่าสองวันงอกสามวันงอกคืออากาศไม่เหมือนกันเนาะแต่ละท้องที่ ถ้าเราเปิดดูเห็น เห็นรากเขาออกมานิดเดียวขาวๆนะคะโผล่ออกมาตรงหัวเมล็ดเนี่ย ใครจะทุบก็ได้บดก็ได้นะแต่มันอย่าไปทุบแรงนะคะแค่บดให้มันแตกออกจากกันเป็นซีกอย่างเงี้ยคือเมล็ดหนึ่งเราจะมีอยู่สองซีกสองต้นแต่ป้ากิ๊กขี้เกียจค่ะเขาจะงอกก็งอกคู่กันไปเลยปล่อยเขา ถ้าเห็นงอกเราก็เอามาโรยแล้วทีนี้ดินนะคะ ต้องเตรียมต้องปรุงนะผักชีไม่ได้นะจะไปตักเอามาปลูกเหมือนกับดินทั่วๆไปไม่ได้ไม่งอกนะคะดินต้องปรุงค่ะให้ร่วนซุยอัตราส่วนที่ป้ากิ๊กปรุงคนไม่มีก็อาจจะใช้ดินทั่วๆไปใส่ธรรมดาข้างล่างแต่ข้างบนใส่พีทมอสกันแล้วกันแต่ถ้าไม่มีพีทมอสต้องปรุงนะคะดินหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนแกลบดำแล้วก็ขี้วัวป่นผสมกันอย่างละหนึ่งส่วนแล้วก็เอามาโรยเอามาใส่กระถาง นะใส่ให้พอดีพอประมาณแล้วก็โรยด้วยเมล็ดแล้วก็กลบดินที่เราปลูกนี่แหละอีกนิดหน่อยกลบแค่ เวลากลบเมล็ดพันธุ์นะคะ กลบแค่ ปิดเมล็ดเขาความหนาเท่าไหร่ก็เท่านั้นความหนาของเมล็ดหนึ่งเซนก็กลบหนึ่งเซนความหนาสองเซนก็กลบลงไปสองเซนนะ ประมาณนี้นะคะ
มันไม่เป็นเซนหรอกนิดเดียว
เมล็ดใหญ่หมายถึงเมล็ดใหญ่เมล็ดใหญ่ๆแต่ถ้าเมล็ดเล็กๆอย่างนี้กลบแค่ปิดเมล็ดเขาก็พอแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นหากระสอบคลุมไว้นะคะพอเขาเริ่มงอกมาประปรายเราก็ไม่ต้องคลุมแล้วเดี๋ยวเขาจะยืดทีนี้นี่แหละคือการคลุมไม่ให้การยืดป้ากิ๊กจะมาบอกเคล็ดลับตรงนี้ เอาออกไปตั้งไว้ชายคาหน้าฝนอย่าไปตากฝนตากฝนแล้วเปื่อยเน่าหมด เพราะว่าหลายคนที่ทำเน่าแล้วก็มาเล่าให้ป้ากิ๊กฟังว่าโดนฝนเน่าตายหมดเลยให้เอาตั้งไว้ใต้ชายคานะคะฝนตกแล้วไม่เปียกแต่ว่า เราเดินสำรวจมุมบ้านของเราว่าตรงไหนที่แดดเขาส่องได้มากที่สุดในจำนวน หนึ่งวันเนี่ยกี่ชั่วโมงเอาด้านนี้อาจจะสองชั่วโมงด้านนี้สามชั่วโมงด้านนี้สี่ชั่วโมง เอาด้านที่ได้แดด จำนวนชั่วโมงนานที่สุดมากที่สุดเอาด้านนั้น เพราะว่าผักชีนี่ชอบแดดนะคะ ป้ากิ๊กก็เอาไปตั้งไว้ด้านนี้แดดเช้าๆมาก็สาดส่องจนบ่ายเลยค่ะเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงนะคะส่วนกระถางที่เอาไว้ในในจะเลื้อยจะยาวจะสูง แต่อันเนี้ยต้นจะอ้วนกว่า นี่คือผักชีหน้าฝนนะคะ แล้ววิธีหว่านให้อ้วนไม่ให้เลื้อยอีกอย่างไม่ให้เน่า ก็คือหว่านห่างๆนะคะอย่าไปแช่เยอะเอาห่างๆกัน พอต้นเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขามีช่องอากาศเข้าได้ดีเขาจะไม่เน่าค่ะ แต่ถ้าหว่านขึ้นจนแน่นไปหมดพันเปอร์เซ็นต์นะคะเน่าหมดเลยค่ะอากาศถ่ายเทไม่ได้ข้างล่างผักชีไม่ชอบความชื้น เพราะฉะนั้นรดน้ำเสร็จข้างล่างมีความชื้นเยอะ การระเหยของไอน้ำออกไปไม่ค่อยได้ มีโอกาสเน่าพันเปอร์เซ็นต์นะคะ เริ่มจากข้างล่างแล้วลามไปเลยค่ะ การเน่าเนี่ย ทีนี้อันเนี้ยป้ากิ๊กเจตนาทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าหว่านห่างๆ แล้วก็ไม่มีการเน่า ต้นเขาก็จะอ้วนจะอวบ เราก็ถอนไปกินได้ นะคะ ถ้าไม่ ไม่ ไม่ต้องปลูกจนโตละเนี่ย เราก็ถอนไปกินเป็นต้น เป็นต้นอย่างเงี้ย ทยอยเอาไป ถอนให้ดู เพราะบ้านป้ากิ๊กทำกับข้าวอยู่ละ เนี่ยค่ะ ถอนไปอย่างเงี้ย เนี่ยต้น เลือกเอาต้นใหญ่ๆไปได้เลยนะคะ ต้นเล็กๆก็เลี้ยงไว้ต่อ เนี่ย เห็นไหม เราไม่ต้องไปซื้อผักชีกิน เขาบอกผักชีหน้าฝนปลูกยากโลหนึ่งสองร้อย ร้อยกว่า ร้อยสี่สิบ ห้าสิบ เราก็จะไปซื้อทำไมคะ ก็เอาเมล็ดเนี่ยโรยเข้าไปปลูกอย่างป้ากิ๊กบอกเนี่ย แล้วที่สำคัญนะ ถ้าอยากให้ใบแข็งแรงต้นแข็งแรงก็เพิ่มการพ่นฮอร์โมน ไม่จำเป็นต้องเป็นฮอร์โมนเอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำส้มควันไม้นะคะ อัตราส่วนที่ป้ากิ๊กใช้อยู่เป็นประจำก็คือ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่สักหนึ่งฝา ไอ้ตัวนี้ก็หนึ่งฝา ฝาตื้นๆของเขาเนี่ย ใส่น้ำเต็มฟอกกี้เลยค่ะ
หนึ่งลิตร
แล้วก็ หนึ่งลิตรอาจจะเกินลิตรก็ได้เนาะ ใส่ให้เต็มนี่เลย แล้วก็เหลือไว้หน่อยนึงก็หยอดอย่างละฝาเขย่าให้เข้ากัน ก็นำมาพ่นนะคะ พ่นวันเว้นวันวันเว้นสองวันอย่าเกินนั้นค่ะ เนี่ยเพลี้ยก็จะไม่ลงยอดใบก็จะไม่หงิกนะคะ เนี่ย เป็นการบำรุงไปด้วย น้ำส้มควันไม้ก็บำรุงผักให้งามได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยให้รากเจริญเติบโตได้ดี รากฝอยนะคะ แล้วก็เพลี้ยหนอน น้ำส้มควันไม้ก็มีกลิ่นที่ฉุน กลิ่นน้ำส้มควันไม้เขาก็จะไม่มาใกล้ เพราะฉะนั้นผักชีของเราก็จะไม่หงิกไม่งอ นะ ถ้าเราไม่พ่นยอดก็อาจจะหงิกจะงอ เราก็จะปลูกผักชีได้อย่างสวยงามนะคะ ถ้ารู้เคล็ดลับเพียงนิดเดียว หนึ่งดินใช่ไหมคะ ธาตุอาหาร ปุ๋ยนี่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ เราปรุงไว้แล้วเราให้แล้วก็พอ ถ้านานๆอยากรดทีก็เราก็ เอาผสมน้ำ ถ้าใครมีน้ำไม่ปุ๋ยก็ผสมอ่อนๆรดได้ ถ้าใครไม่มีก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรดนะคะ ก็ไม่ต้องบ่อยอาทิตย์ละสองครั้ง ปุ๋ยไม่ต้องเน้นเท่าไหร่เพราะเราปรุงดินดีแล้ว แค่นี้เราก็จะมีผักชีไว้กินตลอดหน้าฝน ช่วงนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ไปเก๊ก็ปลูกได้แค่นี้ เอาทีนี้องค์พูดยืดยาวแล้ว มาดู ต้นกระหล่ำหน่อยนะคะ กระหล่ำหัวใจ เดี๋ยวจะยกมาใกล้ๆดีกว่า ทักมาหลายคนแล้วกระหล่ำเขาขาดขาดตลาดค่ะ กระหล่ำหัวใจ แต่ว่าโตกว่านี้ก็ เขาบอกเอาไว้โตกว่านี้ ก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้ แต่ว่าตอนนี้มันปลูกได้แล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องโตกว่านี้ เล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าเขาแข็งแรงเราดึงดูเนาะ ดึงดูว่าเอ่อรากเขาเกาะแล้ว เราก็เอาไปปลูกได้ เนี่ย แค่เนี้ยรากเดินแล้วเอาไปปลูกได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นกระหล่ำรูปหัวใจนี่เมล็ดพันธุ์จะแพงค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์จะแพงกว่ากระหล่ำกลมๆ อันนี้ใครยังไม่ปลูกก็เอาไปปลูกได้นะคะ วันนี้ก็ส่งไปสองสามเจ้าละ ต้นละสี่บาท แต่ป้ากิ๊กแถมให้สิบแถมหนึ่งนะคะ มะเขือเทศก็เหมือนกัน พันท้อ อันนี้ก็พันแพง ถ้าทั่วๆไปก็ราคามันก็จะต้นละสองบาทสามบาท แต่ถ้าหนึ่งบาทสมัยนี้ไม่มี แล้วถ้ามีก็คือยกทั้งถาด ยกทั้งถาดแล้วก็ต้องต้องจ่ายค่าถาดเข้าด้วย นะ อันนั้นเป็นการโฆษณานะคะ แต่ทางฟาร์มเขาที่เขาส่งต้นกล้าเนี่ยเขาก็ส่งอยู่สามบาทสี่บาทนะคะ เมล็ดแพงเขาก็ส่งสี่ เมล็ดถูกหน่อยเขาก็ส่งสาม เพราะเขาต้องมานั่งแพ็คนั่งห่อเนาะ ต้องใช้กล่อง ใช้ไอ้วัสดุเกี่ยวกับการส่งเนี่ย มันก็หมดไปหลายอย่าง ไม่เหมือนกับไปซื้อที่ต้น อ่า อันนี้ อันนี้เป็นกระหล่ำดอกนะคะ กระหล่ำดอกสีขาวๆ ใคร ไม่กล้าซื้อกินเพราะว่ากระหล่ำดอกนี่จะให้ยาแบบยาฆ่าแมลงพ่นอย่างมากมายเลยค่ะ ไม่กล้าซื้อกินก็ลองเอาไปปลูกดู ปลูกไม่ยากนะคะ ถ้าดูแลดีๆ รับประกันว่ามีหัวกระหล่ำขาวๆดอกกระหล่ำค่ะ ให้กินแน่นอนค่ะ อันนี้ต้นละสามบาทนะคะ สิบแถมหนึ่งเหมือนกัน ทุกอย่างจะสิบแถมหนึ่ง แต่อันนี้จะถูกกว่า เมล็ดพันธุ์ถูกกว่าสามบาท แต่ถ้าเขายกถาดก็สองบาท โอเคนะ เอาให้ต้น ให้ดูต้นมะเขือเทศป้ากิ๊กเอาลงถุงไว้ละแป๊บเดียว เห็นไหม เอาลงถุงดำละ รออีกหน่อยก็จะเด็ดยอดแล้วนะคะ ขอให้มีใบจริงตรงนี้สักสี่ใบ อันนี้ได้สามใบละ ยอดนี้เราจะเด็ดทิ้งเราไม่นับ เราจะนับใบจริงของเขายาวๆเงี้ยให้ได้สี่ใบแล้วก็จะเด็ดยอด เราก็จะมีสี่แขนงออกไปตรงโคนใบนะคะ รอให้รากเขาทะลุตรงนี้ก็เปลี่ยนกระถางให้เขา กระถางต่อไปก็คือใบใหญ่เลยค่ะ สิบสองนิ้วเลย แล้วก็รวดเดียว หรือจะเป็นถุง ถ้าเป็นถุงก็คือ ถุงนะคะ เอาถุงขนาด เหมือนกระถาง สิบสอง นิ้วนั่นแหละ แต่ว่าที่ใช้ทั่วๆไปจะเป็น แปดคูณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นถุงนะคะ โอเค ก็ ก็เลือกเอาตามสะดวกกันแล้วกัน เนาะ เลอะเทอะใหญ่ละ
ป้ายมาป้ายมา
อ่า เดี๋ยวนะคะ ดู อ่า ป้าย ก่อนจะดูป้ายดูสินค้าข้างหลังไม่ได้ ไม่ ไม่ค่อยได้ให้โชว์ เพราะไม่มี อาจจะแนะนำสักนิดว่า ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อันนี้มีเป็นโลแล้วค่ะ โลละสามสิบนะคะ ปกติจะส่งอยู่ห้าโลร้อยสามสิบ แต่ก็ส่งอยู่เหมือนเดิม ที่ส่งอยู่ก่อนๆก็คือตักรวดเดียวเลยนะคะ อาจจะเป็นถุงละสองโลครึ่งสองถุงห้าโล แต่อันนี้ยกเป็นทำอย่างนี้ละ ถุงละโล เพื่อสะดวกในการใช้และก็สะดวกในการแพ็คส่งด้วย น้องๆที่มีตังน้อย อยากจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์มั่งละเอียดสวย เอาไปเพาะต้นกล้าอย่างเงี้ยผสมกับขุยมะพร้าว เราก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ถุงละหนึ่งโลค่ะ สามสิบบาท สินค้าอื่นก็เห็นแล้ว บางคนก็จะถามมาบ่อยๆว่า ไม่เคยซื้อเนาะ มาถามป้ากิ๊กว่า ฮิวมัสขี้ค้างคาวถุงหนึ่งมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ ถุงละหนึ่งโลหมดทุกอย่างนะคะหนึ่งกิโล อันนี้ก็สามสิบห้าบาทสามถุงร้อย เดี๋ยวนี้นะคะปุ๋ยแพงเนี่ย ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ขี้ค้างคาวที่อื่นเขาขายกันห้าสิบบาทของป้ากิ๊กขายสามถุงร้อยค่าส่งอยู่ห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาทไม่แพงนะแต่ถ้า ถ้าซื้อหก หกกิโลอาจจะเป็นฮิวมัสด้วยก็ได้เอาหกโลอย่างนี้อย่างนี้อันนี้สาม อันนี้สามห้าสิบบาทอันนี้สามถ้าถ้าซื้อปลีกๆนี้ห้าสิบบาทแต่ถ้าค่าส่งรวมกันนะคะสั่งที่เดียวกันใส่กล่องเดียวกันไปค่าส่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแค่หกสิบห้าบาทนะคะ เป็นหกกิโลเนี่ยค่าส่งหกสิบห้าบาทประหยัดไปเยอะดีกว่าสั่งทีละน้อยทีละน้อยซื้อไปไว้เลยค่ะเพราะว่า เดี๋ยวนะคะคุณลุงขอเวลานิดนึงเพราะว่าเวลาเราไปซื้อปุ๋ยที่อื่นนะ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทสามถุงนี่ร้อยห้าสิบละเห็นไหมสั่งป้ากิ๊กเนี่ย นะคะสั่งไปเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะคะยังไม่ถึงร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าสั่งรวมอย่างเงี้ยไม่ถึงเลยนะคะถูกมากประหยัดมากเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยมันแพงแล้วเดี๋ยวนี้แพงมากๆอันนี้ปุ๋ยครอบครัวของป้ากิ๊กผลิตเองนะคะปุ๋ยขี้ค้างคาว มีโรงงานวิสาหกิจอยู่ที่ลำปางค่ะ อันนี้ เบอร์ของป้ากิ๊กนะคะอันนี้ไม่ต้องดูละไม่ต้องดูแล้วนะคงรู้กันแล้วเนาะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะฮิวมัสขี้ค้างคาว น้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพีทมอสตรงนี้ไม่ต้องดู และส่วนที่เพิ่มเติมมาป้ากิ๊กก็บอกไปแล้วเอาตัวนี้ เพิ่มเติมมาไม่ได้ลงยังไม่ได้เขียนคือไม่ว่างเลยค่ะเป็นตัวบำรุงพืชพ่นทางใบนะคะ แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้ที่เพิ่มมาสองอย่าง โอเคเนาะเบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กค่ะมืดละ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะอันนี้ ไลน์ของป้ากิ๊กคือยุพาลัย สองสี่เก้าเก้า ส่วนสินค้าที่ขายอยู่ใน TikTok Lazada แล้วก็ อะไรอีกอะ Shopee สามที่ ก็ยังขายอยู่ วันนี้ก็ไปส่งของ TikTok มานะคะ เข้าไปดู ขี้ค้างคาวก็จะเป็นอย่างนี้สีเขียวๆฮิวมัสก็อย่างนี้ นะคะส่งลงแค่สองอย่างอย่างอื่นไม่ได้ลงค่ะ
สิบห้านาทีแล้ว
<laughs> อันนี้มันเกาะมือป้ากิ๊กแล้วโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ